ลองเดียวบ่นี่
เดียว
โธ่
ไม่เทศเฮ็ดเวียอยู่
พอจะเส้นเฮ็ดเวียกแล้วเว้ยได้ สิบปลาย โอ้ยเศร้าเล่นเศร้าปลายไปนั่น
เพิ่นบ่ให้
อืม
บ่ให้แม่นบ่เก้าสิบนี่สิเอาสี่โลนี่
เศร้าปลายเศร้าปลาย
ปลาสุกแล้วนี่ปลาไผสุกแล้วนี่
อยู่บ้านก็จะเอาอยู่ถ้าทำนี่
บ้านก็อยู่กับ
เอาเบิดดอก
ว่าว่าทางนั้นข่อยเอาทางนั้นเพิ่นให้ข่อยเก้าสิบ
อืม โถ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 พอยังเทนมานะใส่น้ำใส่ใจจริงเฮา บ่มีตีมื้อนี่ ฮะ น้ำสะอาดน้ำกันน้ำกองมีอยู่บ่ บ่มี
พยายามน้ำขาวพญาสีแดง
อืมเออ ปลดปลดฝ้ามันแล้วฝ้าสร้างมอง คนสิมันบ่ยากดอก อืม
อันนี้ก็สิ ลอยมืด
เบิ่งพี่น้องมื้อนี้คนหลายขนาดพี่น้องเอ้ยท่าเรือท่า แพหาปูหาปลามีแต่คน มีมนุษย์ผู้เดียวเท่านั้น เออ บ่แม่นแล้วเพิ่นเป็นมนุษย์เนาะ กายน่ะมีแต่คนที่พี่น้อยเออเออกุ้ยเป็นสอง
มีไร
ฮะ
โคตรก็มี
โอ้ พญาคตบ่ซื่อก็มีซื่อ คนบ่ซื่อสัตย์ก็มีคนซื่อสัตย์ก็มี อ่ะ
เปลี่ยนแล้วโคตร
ที่ใดที่พี่น้องบรรยากาศตาม เต็นท์ รอมองไล่มอง เรือผู้หาปูหาปลาก็อยู่ประมาณยี่สิบกว่าลำแล้วพี่น้องเบิ่งล่ะ
ขึ้นแม่
ถึงบ่บูยี่สิบถึงอยู่ดอก
ขึ้นเลยขึ้นเลย
ยี่สิบกว่าลำเขาคิวกัน ไผมาก่อนไปก่อนไผมารุ่นไปหลัง พี่น้องเอ้ย บรรยากาศ
ไปมาก่อนให้ไปรุ่น
บ่ ไปมาก่อนไปก่อนไผมารุ่นไปหลัง เออ
มาที่หลังมิวังได้ยืนบ่
มาทีหลังมีวังได้ยืน
ยืนเบิ่งหมู่เอาเด้ก่อน
เออหมูเอาปลาแล้ว บ่ฮอดคิวก็ไปเอาบ่ได้ถือข้อหมูเป็นเช้าขึ้นมาเต็มหม้อก็ไปเอาบ่ได้ บ่ทันฮอดคิวเจ้าของฮอดคิวเจ้าของปลาเบิดเพิ่นว่าก็มีอีกได้พี่น้อง มีอีกบ่แม่นว่าสิได้คือหมู่ได้แต่ละมื้อแต่แต่โศกแต่ละดวง ลองลงมันมีปลาขึ้นมาใส่ก็เออเยิ้มหมูลงน้ำก้นหมูมีพอโตก็มี เป็นจังซั่น สายไว้ไผต้มน้ำส้มน้ำซ่าหม้อนั้นว่าสิมาต้มคือมิดจิรีมัน บ่มาจ่อยซ่าหัวใหญ่แท้มิดจิรีเลยมื้อนี้ <laughs> อืม มีแต่หัวใหญ่ๆเธอว่าหางมาจอกพุ่น เนาะเธอเว้า สิมีอยู่แล้วเธอบ่มาจังได๋ เอาหันไปสาวโพดคอย ห่างกันกับพ่อใหญ่เทิกโพดหัน
เออมีแห้งละไก่แล้ว
ไปทีทีแล้วบัดนี้ ไปเลยไปเลย ไปโหลดไปโหลดบัดนี้หันพิษอยู่ยานหมูจมอยู่ไปสา จะหอดพีแล้วเว้ย
ไปอยากได้เก้าสิบนางขาวเด้อ
อ่ะไปเลยพ่อใหญ่เทิกไปแล้วพี่น้องไปแล้วไปแล้วไปแล้วบัดนี้
ลองนี่เสียวจัก
ทยอยออกไป
น้องพ่อใหญ่
คิ้วคิ้วพ่อใหญ่นี่ออกแล้วพอก็เพชรเก่าออกแล้วบัดนี้
พ่อเรือเนี่ยให้อยู่เก้าสิบลองนี่
เป็นคิ้วพี่น้องคิ้วไผคิ้วมันเนาะ บรรยากาศ
มีดัง มีดัง
บ่เห็นจะเบิดเลย
จะเป็นแนวใดวะ เห็นหอดใจเห็นข่อย
เห็นแต่เพียงหัวหั่นแหละ
เห็นแต่ในนี่นี่ เอาออกนี้สั่นเอาออกไปจะตกน้ำ เอาออก ไม่ละ
โอ้จนโมมี
ใช่ว่าแต่บ่แสงได้ปลาลายปลาลายมาเบิ่งกันพี่น้อง โอ้มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งพุ่น
อุ้ยพี่
ปลาขึ้นละ
พี่เบิ่งหน้าแต่พี่ไป
ปลาลองปลาขึ้นแล้วพี่น้อง
เตรียมเตรียม ครับก็
ลูกน้องมาแล้วเบิ่งแน่
สามสิบ สามสิบเลยจะดอก
ไปไปเบิ่งลูกน้องเอาไปที่ลูกน้องแล้วลูกน้องเตรียม้
เอ ยที่หมู่
มันอยู่ใกล้กันนี่แต่ผู้มันมาเนาะเว้ยเนาะ อ่ะโอ้พญาแสงมันขนาดพี่น้องเอ้ย
เอาหยังให้เขา ฮะเอาหยังให้เขาว่าให้เขาคือมัน
เออ
คนลูกหัวเรือให้
บ่ โอ
สั่นบ่ได้
้
มาแล้วปลามาแล้ว
อืม
มาเลยดิ
รอพอกันเพชรนี่สิเฮ็ดจังไดก็เฮ็ดเด้อ
<laughs>
ได้
มาแล้วพี่น้องปลามาห่อดีแล้วนี่รอบค่ำ ฮ่า พญาแสงมันขนาดสักหลอดบ่เห็นเว้ย
มันหลอดแล้วซ้ำเนี่ย
หลอดแล้วเนาะ โอ้ยหลอดหลอดบ่ยัง อืม ฮะพี่น้องเริ่มมาแล้วปลา อืม บรรยากาศมื้อนี้ก็ม่วนอีกแบบหนึงพี่น้อง
มันสู้แต่เยอะ
อืมพอใหญ่แสงนี่มองขาวมองสีเหลืองเออเลยพี่น้องเอ้ยพุ่น เออบ่มีสีอื่นสมเลย นี่
สีหมอกหมอกนี่นี่ข่าวเทิงนี่
ว่าคือว่าเอาสีเหลืองเบิดแล้วมันยากครับ
มันกี่ขานไปหามันอีที่บ่ทนมัน
<laughs>
เขาบ่ทนนี่ก็สามร้อยเลยแต่ข่าวนี่ก็ได้
เออว่าแล้วตอนนั้น
ทนเลยเอาทำนี่ละมามา
อืม ซ้ำนี่แล้วเว้ยอ่ะ หอดรอบพญาแสงหมานขนาด ปล่อยไป มันมัน เนี่ยรีรอบหนึ่งละ มันนี่
พอมันสู้เลยอยู่เทิงนี่
มันสูนอยู่บ่แซงสูนเนาะ
สู้ลากปงมองปลามันสู้ยาวเลย
โอ้มันขึ้นแล้วปลา
คิดว่าปลาปากโอ้มันก็สู้
อืมอืม ไปแล้วเว้ยหมอเทนบ่หันขาวถีบแล้วหมอเทนก็ได้
มันมองหกเส้นเลย
อืม หมอเทนก็ขาวถีบเลยหมอเทนพุ่นน่ะอุ้ยพี่น้องเอ้ยปลามาหอดแล้วพี่น้องเอ้ย
เข้าหีเข้าเฮ่
อืม
สาวเนาะ
ฮะ
เส้นเธอละ
มันมวนกันพี่น้อง
เส้น
อืม โอ้พี่น้องเอ้ยปลาปลา
ที่บ้านสิมาโคตรปลา
หกเส้นเนาะมันย่อเลยเลยนี่
ย่อออกย่อออก
ปกติมัน
ย่อออกจะเส้นไป
ถือจะเส้นแล้ววะ
ลงกลางก่อน มันเอากันนี่ มาเอาตัวนี่
ตัวจะเอาเส้นไปอยู่บ่นี่
จะเส้น
จะได้สิบ่ทาคิ้วบ่
บ่แล้วมันมองสั่นเด้เป็นบ่
โอ้ยจะเอาอีกได้หันจะเอาอีกเลยดิ จะเอาอีกแล้วเอาละโตรอพี่น้องเอ้ยพุ่นมีแต่ปลาเด้
โอ้เอาโซ่ที่มันลอย
มีแต่ปลา
เด้
มีแต่ปลาพี่น้องเอ้ย
ได้ลงนี่
พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งสิยกมองกันเรือเลยทั้งปลาปนๆเลย พุ่นล่ะพี่น้อง ใช่ล่ะปลามันทมไปเบิดตัวหมอง
เรือละปลา
เฮ้ยพี่น้องยกหม้อขึ้นนี่ปลาเต็มเต็มอยู่หลุม
ตามล่าก่อน
อืมเฮ้ย ไปละบาน อ่ะ ไปฟังนั่นโลดมองสันนะน้ำ
แม่นมองสัน
เฮ้ยกูอยากอยู่เด้กูสิลักไปปีงเจ้าตัว กูหองบ่อยาก โอ้พี่น้อง
ไว้มึงบ่ได้เสียบ่
เว้นมึงบ่ได้จักเทื่อว่านมึงก็ขายเบิดขายเบิดนี่แต่ปลาพี่น้องเอ้ยพูด ก็บ่หลายดอกประมาณสิบโล บ่หลายปานใดเด้นี่อืมสิบโลเด้นี่ ฮะ ใหญ่เทนอืม เออเออพี่น้องเอ้ย
โอ้สิยา
บรรยากาศอยู่น้ำโขงเฮา ผู้มานกับมาน
ใช้โกมเลย
ฮะพี่น้องชมบรรยากาศไปเรื่อยๆ ผู้มานผู้บ่มานแล้วแต่คิว คิวผู้ได้มานกับมานเอ้ยพี่น้องบ่แม่นว่าสิได้กันคู่คนเนาะ แล้วแต่ผู้สิมาน มันเป็นคิวไผคิวมันนะพี่น้องป้าก็ขึ้นบ่แม่นมันสิขึ้นตลอดมันขึ้นมาเป็นช่วงเป็นระยะเป็นเวลา ถือของไผกับผู้นั้นได้ผู้นั้นมานบ่ถือ ไหลให้กันอยู่ของบ่ถือก็มี แล้วแต่โชคแต่มานมันพอคำเพชรกับ อันอ้ายกับชายสามสามคนนี่คิวต่อกันนี่ว่าถ้ามีไผได้พ่อโลปานมื้อนี้มื้อนี้ พี่น้อง บรรยากาศไปแล้วพี่น้อง
ไปแล้ว
คิวพอจะเถิกไปแล้วคิวพอคำเพชรได้บาดนี่ อ่ะ
โอ้ยังมองทัน
ใส่
นี่นี่นี่เอานี่นี่เออเออ เออเอาใกล้ๆดิ อ๋อ
อ่ะ
โอ้ย
ไปพี่น้อง
สันมันไกลเนาะ ดึกโลดเทศดึกโลดแต่ว่าอย่าลาดหนากูได้เฮ้ย โอ้ยเนี่ยเราเนาะ
มันเบิดแล้วล่ะปลา
บ่มีเบิดหอดเฮามันต้องหลายกว่าเก่าเจ้าจะไปเอาแนวนั้น ใจคอยพอดี เออ
นอเว้ยนอ
เออมันต้องว่าแบบไม่ใหญ่นะแม่เว้ย
หอยพอเฮาให้หมูใหญ่เนาะ
แม่น
อย่าปาก
อย่าปาก
นี่หมูปลายหมูอันเริ่มหัวมันหัวมัน
หัวซะไปมัน
หัวมันตอนกลาง
แม่น
เอาพี่น้องเอ้ย
เอาเอาอีสานตอนกลางลงเฮา
ตอนตอนกลางให้กำลังใจเจ้าของตัวหล่อเจ้าของมันจะว่าจะได้จังหวะ อืมเอาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้คัก มวนกันหลายยามปลามันขึ้นพี่น้องมันขึ้นช่วงบ่าย
ม่วนแต่ผู้เพิ่นได้ผู้ผู้ไล่สดนี่บ่ทันม่วน
ช่วงบ่าย มันได้เนาะ อืม พญาเลียนเขามาแล้วก็สิได้คือเก่าละไปไปเบิ่งเรือพญาเลียนนี่พี่น้องพี่น้องได้รับชมทุกช็อต ทุกลำเรือนี่ไผได้ไผบ่ได้เนาะ หูกันพี่น้องหูกันเบิ่งไป
บ่อยากเฮ็ดฮอดหม้อง
ฮะ
ก็พอนี่นะเว้ย
ถือคือกันนี่ก็ถือว่าได้ดอก
อยากเฮ็ดฮอดหม้องซำบ่ซำน้องนี่มาเห็นแต่หมู่
อืม โอ้ยหมอเลียน หมอเทนบ่ได้หลายเท่าหมอเลียน
โอ้ย
หมอหมอเทนบ่ได้หลาย
พูนแหวพุ่นสิหนักพุ่น
เพิ่นนี่บ่หลายเท่าเท่น
เออ
บ่นะมันยกขึ้นแล้วสิมีหลายใส่ของหมอเทนน่ะเอ้ยข่อยไปเบิ่งแตะยก
เอาเบิ่ง
ก็เจ็ดแปดโลยังของเธอ
อ๋อเอาทายพุ่นพุ่นทายของแหวพุ่นบานจังหนัก
แวะก็ได้บ่
โอ้ยหนัก
ชุดละ
สุลามสุลาม ฮะพี่น้อง
ว่ามันหนักขี้ไล่ก็ยี่สิบโลขึ้น
นี่คนต้องสีโพดทั้ง
ฮะ
เมื่อแล้วแหว
พูด
ยี่สิบ
มาแล้วพ่อใหญ่เลียนพูดพี่น้อง
เบิดหน่อยลงซ่าน
เออพอจอดเรือปุ๊บก็ถ่ายคลิปปั๊บเลยพ่อใหญ่ทศพร พูดพี่น้องเอ้ยพูด บรรยากาศคนแคมโขง
คือรอบของผมครับ
ดู
รอบนี้รอบของผมดิ ในมือนี้ เจ้าแม่นสามซาเจ้าแม่นส่วนดิ
อ๋อ มานกันคู่คนเลยมันนี่ เหลือแต่พ่อคำเพชรนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
แต่พ่อใหญ่แหล่นี่ล่ะก็พอคำผิด
กับพ่อใหญ่แหล่ เหลือแต่พ่อใหญ่แหล่กับพ่อใหญ่คำเพชรนี่ล่ะบ่ทันมาน เด้อพี่น้องเอ้ย อ่าย้อนลงอีกบ่เจ้าหั่น
มีสอง
เขาย้อนบ่เด่นนี่
ไปหำไป
เขาบ่ได้ย้อนดอกข่อยสองว่าคือเก่าหั่นละ
สองว่า
ฮะ
ย้อนสองว่า
ข่อยสองว่าอยู่แล้วข่อย
เพราะว่ามันติดอยู่ข่าวลุ่มแม่ว่า
บ่อ่ะอ่ะ
ติดอยู่สองว่า
อืมตัว
มันต้องถือ
มันต้องถือ
บังคับ
มันต้องถือกมันอย่าหนีไปใส่ มันจะขึ้นซ้ำนั่นแล้วก็เบิดรอบหมู่เบิดโลดรอบเฮาบ่มีนี่ห่วยเอาเปรียบกันได้เว้ย อ่ะพี่น้อง ไล่ลองนี่ล่ะถือสามสิบโลแล้วก็เมื่อโลหรอกพอคำเพชรหั่น
ว่าแต่พอเขาเพชรนะพอเขาพัด อะไรสามสิบโล
อ่ะอันต้องถือกป่า
รุ่นน้อยนี่หันอยู่ฟังเมื่อคืนนี่ป้า รุ่น เออรุ่นใหญ่หันอยู่ในดอน ไปเปลี่ยนฮะ
ยังก็คือไปโตกอีกโตก
คอยนี่ยังบ่ทันได้ปลดปลาจักเทื่อเว้ย อ่า
เพิ่นนี่กำลังลงมามันตกเหรอ
โอ้ยเห็นห้องพวกกระหานใจจะหอบ โตกโตกลาดไปสนาม
บ่แม่นว่าลาด
แล้วก็ว่าไปบ่ได้ละอ่าเอาไปลองไป
บ่กันผู้อื่นก็บ่ให้เฮ็ดดอกนี่พี่น้องเจ้าของ
โอ้ย
แล้วหั่นน่ะมาลัดพ่อคำเพชรอีกนี่มันจังพอดี
เฮ้ย เอาบ่ละดอก นี่ผู้นี้มานี่ละพี่น้องนี่จวดจวดเข้ามาเลยนี่มาแล้วพญาเวพญาเวมาแล
นี่ล่ะกันฮอดเฮาละหาลายลมมา
้วจวด เออเรือก็ จวดเลยเอาเบิ้งเขาว่าพญาเวนักขนาดเขาว่า
โอ้หมอนี่แห้งจัง
เออ เอ้ย บ่มีปลาบ่มีมองเลยมีแต่ปลาอ้อยต่อยเลยพี่น้องเอ้ยพูดพูด อืมพูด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 
เจ้าก็ว่าคอยคอยก็ว่าเจ้า
ฮะ ปาด
เออ
เบิ่งก่อนนะพวก
ปลดสั่งใส่กันเบิ่งก่อนนะ พี่น้องเอ้ยพูดพูด
อุ้ย
ปลดเบิ่งปลานี่
หาพดพวก
นี่พญาเวพูดหน่อยๆนี่ขนาดพี่น้อง มานเป็นมานเลย
ไปไป
ครับผมครับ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 
นั่นไปพ่อใหญ่คำพันไปก่อนนะ
ไปแล้วพี่น้องเอ้ยไปก่อนพอกาแฟ ไล่มองก่อน